เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่ง ระเบียบในวันนี้ที่ผมนำมาพูดคุยนะครับเป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดสวัสดิภาพสัตว์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 นะครับซึ่งตรงนี้เขาได้เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2562 นะครับสำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ จะพูดคุยกันในประเด็นของค่าใช้จ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับว่าสามารถที่จะดำเนินการในเรื่องใดได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดตรงนั้นนะครับเรามาดูในคำนิยามนิดหนึ่งนะครับคำนิยามในเรื่องของการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะครับเขาก็หมายความว่าการจัดสวัสดิภาพสัตว์ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกัน การทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะครับ ครับและอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่าสถานสงเคราะห์สัตว์ ตรงนี้ก็หมายความว่าสถานที่สำหรับใช้ในการให้ความช่วยเหลือหรืออภิบาลสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของสัตว์ที่ถูกทารุณกรรมสัตว์ที่เจ้าของเสียชีวิต สัตว์ที่มีเจ้าของแต่สภาพแวดล้อมการอยู่อาศัยของสัตว์กระทบกับประชาชนโดยรอบหรือสัตว์ที่เจ้าของไม่ประสงค์จะเลี้ยงต่อไป นะครับครับและสำหรับในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นต้นนะครับ สำหรับที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะต้องดำเนินการเนี่ยนะครับในข้อที่ 5 เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดสวัสดิภาพสัตว์ได้ตามความจำเป็นและเหมาะสมดังนี้นะครับวงเล็บ 1 กรณีการกักสัตว์ให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะครับตรงนี้ก็ต้องไปดูกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับการสาธารณสุขด้วยในเรื่องของการกักสัตว์นะครับ 2. ภายหลังครบกำหนด ในการกักสัตว์แล้วนะครับตามวงเล็บ 1 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการเลี้ยงดูสัตว์แทนเจ้าของจนกว่าเจ้าของสัตว์จะมาขอรับหรืออาจจัดการขายหรือขายทอดตลาดได้นะครับ วงเล็บ 3 ให้เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลจัดทำทะเบียนสัตว์ตามวงเล็บที่ 1 เมื่อสักครู่นะครับให้เป็นปัจจุบัน นะครับทั้งนี้ตามแบบที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนะครับต่อมาวงเล็บที่4นะครับสถานสงเคราะห์สัตว์ซึ่งเป็นที่เลี้ยงดูสัตว์ให้เป็นไปตามรูปแบบรายการก่อสร้างที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดนะครับและในข้อที่6ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการกักสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลสามารถเบิกจ่ายได้ภายใต้หลักเกณฑ์ดังนี้นะครับวงเล็บ1ค่าก่อสร้างสถานสงเคราะห์ นะครับ2ค่าอาหาร3ค่าทำหมัน4ค่าเวชกรรม ได้แก่ยาวัคซีนเป็นต้นนะครับ5ค่าตรวจวินิจฉัยนะครับและ6ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็น หรือเกี่ยวเนื่องกับการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะครับตรงนี้เขาก็ให้เบิกจ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับไม่เกินอัตราที่กำหนดนะครับครับสำหรับในวัตถุประสงค์ในการออกระเบียบฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะครับก็เพื่อให้การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการจัดสวัสดิภาพสัตว์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลนะครับและก็แก้ไขปัญหาการจัดสวัสดิภาพสัตว์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็มีระเบียบกฎหมายรองรับในเรื่องนี้แล้วนะครับก็จะทำให้การปฏิบัติงานหรือการดำเนินงานในเรื่องของการจัดสวัสดิภาพสัตว์นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในเรื่องของกฎหมายท้องถิ่นหรือกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับเราในชีวิตประจำวันนะครับท่านสามารถเรียนรู้กับเราได้ในคลิปต่อๆไปเพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ